วันนี้นะคะมาถ่ายโปสเตอร์หนัง Get Better ค่ะ รับบทเป็นกระเทยแปลงเพศ character แบบว่าก็ character ก็เป็นกระเทยแบบจากเด็กต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาอยู่กรุงเทพ เราได้เล่นบทอะไรที่เราไม่เคยได้เล่นเนี่ย แล้วก็เล่นเรื่องนี้ไม่ต้องมาห่วงสวยอ่ะ ไม่ต้องมาห่วงว่า เอ๊ะฉันจะสวยไม่สวยจะอะไรยังไงเงี้ย คือเล่นอย่างมันเหมือนปกติเวลาที่อยู่กับน้องๆเพื่อนที่เป็นกระเทยเราก็จะค่อนข้างรู้ character เขาแล้วก็รู้ว่าเขาดำเนินชีวิตกันแบบไหนยังไง ก็เลยเล่นได้แบบว่าฟรีๆไม่ได้มีแบบว่าอึดอัดหรืออะไรเลยชอบสนุก กระเทยที่เขาแปลงเพศแล้วเนี่ยเขาก็จะเหมือนผู้หญิงอยู่แล้วอ่ะ อาจจะแบบว่ามีบ้างคือคำพูดอะไรที่แบบจะแตกต่างกว่าแบบว่า เพศปกติเขาก็จะมีศัพท์อะไรของเขามี เขาเรียกอะไร ศัพท์แปลกๆศัพท์แสลงที่แบบว่าพวกเรากระเทยจะรู้กันเองคนปกติทั่วไปเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกว่าเราหมายถึงอะไรเช่นคำว่า
ตับแสลง
พอล่า อะไรอย่างเงี้ย พอล่า
แปลว่าอะไรคะ
ก็เช็คกลิ่นปากตัวเองก่อน
อ๋อ
เวลาได้ผู้ชายเราก็ต้องแบบเช็คกลิ่นปากว่าอุ้ยพอล่ามาเปล่าเนี่ยอีนี่อะไรอย่างเงี้ย มันเยอะอะหนูมันเยอะเพราะว่ามันแล้วแต่เวลาแล้วแต่ว่าอารมณ์ตรงนั้นที่เราอยู่และสถานการณ์มันเป็นแบบไหนเงี้ยมันก็จะออกมาเองโดยที่กระเทยกันเองเนี่ยก็จะรู้กันว่าหมายความว่าอะไร แบบกระเทยค่ะเยอะๆเยอะๆเข้าไว้เต็มๆปากเป็นปาก
เต็มเต็ม
ตาเป็นตาอะไรอย่างเงี้ยเต็มเหนียว ทุกอย่างก็ต้องโอเวอร์กว่าผู้หญิงปกติสัก 10% มั้ยเนาะประมาณนั้น 10%